เม็ดทรายนับไม่ถ้วนจำนวนทราย คนทั้งหลายนับไม่ถ้วนในคุณค่า คนจะแกร่งก็เพราะผ่านกาลเวลา คนจะกล้าก็เพราะผ่านความอดทน Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้เข้ามาพบปะ พูดคุยแล้วก็เข้ามาทักทายกับแฟนคลับทุกๆท่าน ก่อนอื่นครับผมก็ต้องกล่าวยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางของครูบาอาจารย์อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง และก็ที่สำคัญที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีดเทพศาสตรานะครับของครูบาอาจารย์นะ โดยเฉพาะที่วางไว้หน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้นะที่สำคัญเป็นควานช้างขนาดใหญ่นะครับนะ แล้วที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นด้ามไม้ไผ่ตันนะ ที่ผมใช้ดินสอชี้อยู่นะครับนะจะเป็นด้ามไม้ไผ่ตันที่ คนในยุคโบราณนะครับจะนิยมใช้กันนะแต่เป็น เขาเรียกว่ามีดที่พบเจอได้ยากนะครับพบเจอได้ยากนะผมก็ เอามานำเขาเรียกว่าเสนอนะครับมาวางให้ท่านได้รับชมไปนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่วางไว้ด้านล่างนะครับเป็นเสื้อยันนะของหลวงพ่อเดิมนะ รวมทั้งผ้ารอยเท้านะครับนะ ของหลวงพ่อเดิมนะ แล้วก็เป็นมีด ด้ามงาจิ๋วนะครับนะด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นของหลวงพ่อเดิมนะ ถัดขึ้นมาสักนิดนึงก็จะเป็นจิ๋วสลิกานะ เป็นด้ามงาฝักงานะครับนะก็มาวางให้ท่านได้ชมไปด้วยนะ ส่วนที่จะมาเปิดให้ท่านได้รับชมนะครับจะเป็นเล่มนี้นะเป็นมีดขนาดเขาเรียกว่า พกพานะครับนะ มีความยาวอยู่รวมด้ามฝักก็อยู่ประมาณสัก11 นิ้วนะครับ11 นิ้วนะเดี๋ยวจะมาเปิดให้ท่านรับชมนะ พูดถึงหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพนะ ชื่อเสียงของหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับนะเป็นที่รู้จักกันนะ ต้องเรียกว่าชื่อเสียงของท่านนั้นขจรกระจายนะครับไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะทั้งในและต่างประเทศเลยทีเดียวนะครับเป็นที่รู้จักของคนนะ ที่สำคัญนั้น วัตถุมงคลนะครับหรือว่าเครื่องรางต่างๆโดยเฉพาะมีดหมอนะครับนะ ต้องเรียกว่า มีพุทธคุณแรงนะครับนะ ใช้ทางด้านตั้งแต่เมตตามหานิยมไปยันนู้นนะครับมหาอุดนะในเรื่องของแคล้วคลาดต่างๆนะ หรือไม่ก็พวก ภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายนะครับแม้กระทั่งพวกคุณไสยมนต์ดำนะ ก็เป็นที่รู้จักกันนะครับหากใครที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางนะ ของหลวงพ่อเดิมนะครับจะทราบกันเอาละครับวันนี้ก็จะ เข้ามาทำคลิปนะครับนะคลิปนี้ประมาณสักใช้เวลาสั้นๆนะครับประมาณสัก10 กว่านาทีเดี๋ยวผมขออนุญาตก็คือ วางดินสอเอาไว้นะครับน่าจะหยิบ มีดนะครับนะ เล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้มาให้ท่านได้รับชมนี่นะ นะครับนะเป็นมีดด้ามไม้นะครับเป็นมีดด้ามไม้นี่นะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมในส่วนของภายในของมีดเล่มนี้นะครับก็มาไล่ดูในส่วนของภายนอกก่อนนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตจะ ซูมให้ท่านได้เห็นนะครับซูมให้ท่านได้เห็นก็คือ รายละเอียดต่างๆนะครับนี่ซูมสุดแล้วนะ นะครับนะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะครับเป็นมีดด้ามงาฝักไม้นะมองผิวเผินนึกว่าเป็นมีดสามกษัตริย์ก็เนื่องจากว่าเป็นมีดที่ ระดับผู้หลักผู้ใหญ่ใช้กันนะครับนะท่านจะเห็นได้ว่าตรง แหมที่ครอบนะครับนะอยู่ตรงปลายของมีดนั้นนะครับจะ มีหุ้มด้วยนาคนะจะหุ้มด้วยนาคนะครับนะที่สำคัญเป็นมีดยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ เป็นศิลปะเป็นงานของช่างฉิมนะครับนะเป็นงานของช่างฉิมนี่นะ แล้วก็ที่สำคัญนั้น เป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้กันตามที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนะ ส่วนใหญ่มีดแบบนี้จะเป็นมีดระดับเครื่องบดีนะครับนะเป็นมีด สั่งทำเป็นพิเศษนะครับนะก็ท่านจะเห็นได้ว่าตรงปลายมีดนั้นจะมี นาคนะครับนะครอบเอาไว้นะครับมองผิวเผินคิดว่าเป็นมีดสามกษัตริย์นะ มีนาคหุ้มเอาไว้นะครับนะทั้งหัวท้ายของฝักนะ ที่สำคัญเป็นมีดที่ ผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับนะเป็นมีดที่มีประสบการณ์ค่อนข้างที่มาดีเลยทีเดียวนะครับนะ เอาล่ะนะครับพอเราดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะครับนะ ก็จะมาไล่ดูในส่วนของภายในนะ นี่นะครับนะแหมรัดก็ ถือว่านะครับนะ ผ่านการนะครับนะใช้งานมานะมีรอย เขาเรียกว่าสึกไปเยอะนะครับนะก็เป็นมีดที่ใช้งานจริงนะ นี่นะครับนะเป็น ที่สำคัญเป็นแหม79นะครับแหมรัดฝักนะ หรือว่าแหมรัดกันนะครับนะด้านล่างจะเป็นแหม7นะครับส่วนตรง บนนะครับนะกันนี่ก็จะเป็นแหม9นะ นะครับนะก็ เป็นว่าลองเข้ามาเยี่ยมชมดูนะครับนะทุกคลิปนะครับนะจะเน้น ให้ท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมก่อนนะ ทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับนะจะเน้น ให้ท่านได้รับชมนะ นี่นะครับนะก็ พอเอาออกมาดูนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของนี่นะ การตอกลายน่องสิงนะครับนะศิลปะเป็นของช่างฉิมนะครับนะ ท่านจะเห็นได้ว่าฝีไม้ลายมือของ การตอกน่องสิงนั้นนะครับนะมีความโดดเด่นนะ มากกว่าช่างหลายๆช่างนะครับนะ พูดถึงช่างฉิมก็เป็นช่างที่มีความเขาเรียกว่านอกจากมีความปราณีตนะครับนะ ในเรื่องของฝีไม้ลายมือนะครับที่ยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของเป็นช่างที่มีความซื่อตรงมีความซื่อสัตย์ต่อทางวัดหนองโพหรือว่าต่อหลวงพ่อเดิมของเรานะ ที่สำคัญนะครับนะเราก็จะทราบในนามเรียกว่า เป็นช่างคู่บารมีของหลวงพ่อเดิมนะเป็นช่างที่ตีมีดนะครับ ส่งให้กับหลวงพ่อเดิมหรือทางวัดหนองโพเนี่ยนะค่อนข้างที่จะ มากกว่าใครนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ ช่างในยุคปลายนะครับหรือในยุคกลางนะครับก็มีหลายท่านด้วยกันที่หลวงพ่อท่านได้คัดสรรคัดเลือกเอาไว้นะครับนะ ก็นอกจากว่า นอกจากช่าง ฉิมแล้วนะครับก็จะมีช่างสอนนะช่างแมนช่างไข่ นะช่างถิ่นช่างถมนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะ แล้วก็มีอีกหลายๆช่างนะครับที่ไม่ได้เอ่ยนะครับนะมาก็ มีหลายช่างด้วยกันนะครับนะส่วนที่เห็นอยู่นะครับเป็นงานเป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับนะเป็นการตอกลายน่องสิงนะ เรียกว่าเป็นมีดที่หาชมกันได้ยากเลยทีเดียวนะ นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของสันมีดนะครับนะก็เรียกว่าหนานะครับนะหนามากๆเลยทีเดียวนะ นะครับผมพยายามจะ ให้ท่านได้ดูในจุดสำคัญสำคัญนะครับนะ ก็ ในมีดหนึ่งเล่มจะมีองค์ประกอบด้วยกันก็คืออยู่3ส่วนนี้แหละนะครับนะก็คือส่วนที่1นี่ก็จะเป็นในส่วนของฝักนะครับตามที่ได้เรียนไป2ก็จะเป็นในส่วนของด้ามนะ และส่วนที่3นั้นก็จะเป็นในส่วนของใบนะครับตามที่ ให้ท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับนะนี่นะ นะครับนะพูดถึงนะครับนะก็ฝักนะครับนะเมื่อสักครู่นี้ให้ท่านชมในส่วนของภายนอกนะ ที่เราเห็นกันอยู่ข้างนอกนะครับก็ว่าเก่าอยู่แต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะ นี่ก็คือภายในนะครับนะเมื่อดูกันแล้วก็อยากให้ดู ทั้งนอกและในนะครับนะให้ ครบถ้วนนะครับให้ครบถ้วนนี่นะ นะครับนะทีนี้ก็ลองมาดูนะครับนะตั้งแต่อันนี้ผมซูมให้ท่านดูนะครับสุดนะ เวลาทำคลิปนี่ผมจะเน้นซูมนะครับต้องการให้ท่านได้ เห็นรายละเอียดนะครับในเรื่องของผิวของเหล็กนะ เวลาท่านเข้ามาพิจารณาเนี่ยท่านก็จะเห็นนะครับในเรื่องของความเก่านะ ที่สำคัญก็นะครับที่มากกว่าเก่าก็จะ เห็นความเป็นธรรมชาตินะครับนะ ธรรมชาตินั้นจะโกหกจะไม่โกหกใครนะครับนะจะไม่โกหกใครนะ ไม่เหมือนคนนะครับนะก็โกหกกันได้นะ ที่สำคัญมีทุกเล่มนะครับผมเองก็จะไม่ได้บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ อยากให้ท่านผู้ชมเป็นผู้ที่พูดเองดีกว่านะ นะครับนะต่อให้ผมบอกว่าเก่าแค่ไหนนะครับดีแค่ไหนใช่แค่ไหนบางท่านก็บอกไม่เก่าบางท่านก็บอกไม่ดีบางท่านก็บอกไม่ใช่นะ เพราะนั้นก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะครับนะ ผมก็มีหน้าที่ที่จะนำเอาเขาเรียกว่า เครื่องรางนะครับนะของเก่านะ โดยเฉพาะก็คือเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ มาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ท่านได้รับชมนะ เป็นส่วนใหญ่ก็จะเน้นหนักเป็นเรื่องมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ก็ส่วนหลวงพ่ออื่นๆนะครับนะก็จะมีเหมือนกันแหละแต่ว่าที่มีมากที่สุดนั้นก็จะเน้นเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับหากท่านไหน กำลังมองหามีดหมอหลวงพ่อเดิมอยู่นะครับนะ ก็ถือว่ามาถูกที่ถูกคนถูกเวลานะครับนะ ก็เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่มีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมนะ ก็ อะไรที่เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เสื้อยันนะครับผ้ารอยเท้านะครับนะตามที่ท่านได้เห็นอยู่นะครับนะ เบื้องต้นที่ผมได้วางเอาไว้นะ แต่ที่มีนะครับมากที่สุดก็อย่างที่ได้เรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับก็คือมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะพูดถึงมีดหมอเนี่ยผมก็ มีเขาเรียกว่าแทบจะเขาเรียกว่ามีทุกไซส์เอางี้ดีกว่านะครับนะตั้งแต่สลิกาจิ๋วมาปากกา แล้วก็เป็นมีดขนาดพกพาไส้กระเทยนะครับนะก็มายันถึงนี่แหละนะครับนะมีดควานช้างนะ แล้วก็จะมีทุกยุคนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดยุคต้นยุคกลางยุคปลายของหลวงพ่อเดิมนะ ก็มีให้ ท่านได้ เขาเรียกว่า จับจองเป็นเจ้าของว่ากันง่ายนะครับนะ จริงๆมีทุกเล่มนะครับจะมีเจ้าของจริงๆทั้งหมดทุกเล่มนะครับนะเพียงแต่ว่าเขาจะมาเจอเมื่อไหร่ก็เท่านั้นเองนะ นะครับก็จะมีทุกเล่มนั่นแหละนะ มีทุกเขาเรียกว่ามีเจ้าของทุกเล่มนะครับนะต้องเรียนอย่างนั้นนะ ก็ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่าคนที่ จะมาเป็นเจ้าของในส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่ มีบารมีนะครับมากบารมีนะครับมากด้วยบารมีนะหรือที่สำคัญนั้นเป็นผู้ที่คู่ควรนะ ผมเองก็ มีนะครับนะทุก ไซส์ทุกแบบนะครับนะเพื่อ รอเจ้าของจริงๆอยู่ว่ากันง่ายนะครับนะ นี่ก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ให้ลองชมดูก่อนนะครับนะเมื่อชมแล้วหากท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามเป็นคำตอบฟังดูผิวเผินเหมือนดูว่าจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับก็เป็นอันว่าก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนะ ส่วนใหญ่คนที่ถามเข้ามานะครับก็ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวจริงๆนะครับว่าหมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะ หากไปตอบคำอื่นก็จะไปเป็นปัญหาแล้วก็จะไปเป็นประเด็นนะครับนะ ก็เป็นอันว่านะครับขออนุญาตเอาไว้จริงๆนะครับนะผมจะตอบก็ต่อเมื่อนะครับก็คือมีดที่อยู่หน้าจอเท่านั้นหรือว่าเป็นมีดของผมเท่านั้นนะ หากเป็นมีดของท่านอื่นนะครับจะไม่ไปละเมิดนะครับจะไม่ ไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับต้องเรียนอย่างนี้นะ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับนะผมก็เลื่อนให้ท่านได้ชมไปก่อนนะครับนะ ก็เมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็นั่นแหละครับสามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะ ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับนะ โทรเข้ามาได้เลยนะครับเอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คืออยู่ที่14กับ48วินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือจะเป็นท่านเก่าๆนะครับก็ดีนะครับเมื่อท่านชมแล้วอย่าลืมนะครับหากท่านเห็นว่าดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกัน หรือว่าเห็นว่าดีมีประโยชน์ในการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมนะครับนะถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วหากท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะตามที่ได้เรียนเอาไว้นะครับติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ใกล้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ